สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคย วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Royal Casino นะครับ เกมยิงปลา2คน วันนี้แอดมินจอยเขาบอกว่าห้องนางเงือกแตกดีมากนะครับ นี่ความโกรธของเจ้าสมุทร จอยใช้ปืนไหน
อันกลาง
เนี่ยเหรอ
ครับ นั่นแหละครับแป๊บ
แอดมินจอยบอกว่าให้ใช้ปืนพาราดินยิงนะฮะ เฮ้ย ผู้โชคดี โอเค ผมจะมาลองยิงดูนะครับ มันแตกอย่างที่แอดมินจอยบอกหรือเปล่า เล็งอะไรดีวะ เอาวาได้กัน เห็นแต่ว่า
ย้ายฝั่งฝั่งนี้มันไม่แห้งมันต้องอยู่ฝั่งซ้าย
อ๋อ เดี๋ยวผมจะย้ายฝั่งนะครับ มันเป็นทริคแอดมินจอยบอกให้อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ผมไปหาฝั่งซ้ายก่อน
นั่นแหละ
เอ๊ะไม่
นั่นแหละ
ทำไมภาพมันดูแตกๆวะ
ไม่รู้เป็นที่คอม
อันนี้เป็นเกมมือถือนะครับผม แต่ว่าผมเล่นในคอมนะครับ ภาพมันก็จะดูแบบแปลกๆหน่อยนะ ต้องยิงไงถึงจะแตกวะ อุ้ย เอาคกแตกอ่ะ กระสุนฟรี เฮ้ย ได้กระสุนฟรีอีกแล้ว
ฟรีเยอะเป็นพันอ่ะวันเนี้ย
กระสุนฟรีรัวๆเลย นี่เป็นเกมใน Play Store นะครับผม แล้วก็ App Store ชิปนี่สามารถขายได้นะครับ 1 ล้านชิปเท่ากับ 100 บาทนะครับ
อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ
ผมจะเล็งนางเงือกนะครับ ผมจะเอาแจ็คพอต เราต้องใจเย็นๆนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ถ้าเราอยากได้กำไรไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะมีจังหวะแตกของมันนะครับ
ดูเหมือนว่า
มันก็จะมีทั้งแตกแล้วก็ไม่แตก
ข้าจะมาใหม่อีกแน่นอน
แล้วเนี่ยหายไปแล้ว ได้ปลาสายฟ้านะครับมันจะช็อตปลาทั้งหมดนะครับ เฮ้ยยิงไอ้เข้แป๊บเดียวตังหายเลย โอเค แอดมินจอยครับผมได้จรวดครับผมยิงตรงไหนดีครับ
ตรงริมริมอ่ะ
นี่เหรอริมไหนอะ
เออนั่นนั่นมุมขวาข้างบน
เอาขวาบน นะ นี่มันซ้ายไม่ใช่เหรอวะ
เออ
มั่ว
อ๋อ
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่แตกเลย
เอ้ยถ้างั้นก็วางจอยก็ปล่อยตรงนั้นอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
ใช่เพราะว่า มันจะแตกดีกว่าเพราะถ้าวางตรงนางเงือกอะ
ได้600,000นะ ได้600,000มา เอาเมาส์หายไปไหนเนี่ยเออนี่ กระสุนฟรีอีกแล้ว พระเจ้า วันนี้เราจะเจ๊งหรือเปล่านะครับผม ไม่รวยก็เจ๊งครับมี2อย่าง
ตีโล่แตก
เฮ้ยไปกินข้าวไป ไปนั่งดูทีวี
ตีโล่แตก
เฮ้ยโล่แตก3อันติดเลย
เนี่ย
หลังจะต้องแตกแล้วปุ้ง โอ้ เต่าเต็มจอเลยน้องเต่าน้องเต่า
โอ้ดูเหมือนว่าเจ้ายังมีความสามารถไม่เบา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าล็อก
แจกชิปกระจาย
เราจะลุ้นนางเงือกให้แตกนะครับผม บางทีมันก็แตกง่ายบางทีก็แตกยาก อะไรอ่ะ แล้วทำไมลูกค้าบอกอ่ะ
สลิปปลอมอะ
อ๋อ
ความหวาดกลัวในใจเจ้าจะ
เฮ้ยนางเงือกแตกแล้ว มาครับคูณ3เปล่าคูณ3หรือเปล่า
100นี่หายนะ
<laughs> ไม่เอาโอ้ยคูณ3เกือบแล้ว เกือบได้100แล้ว ไม่ขอเยอะขอสัก20 ล้านพอ เฮ้ยได้10 ล้านเลยคุ้มไหม
ได้อยู่นะยิง 10K ใช่ปะได้อยู่
10K เนี่ยผมได้มาแล้วนะครับ
ได้อยู่
เฮ้ย ลองข้าวเบาๆหน่อย
ได้ดังค่าดัง
ก็เป็นลูกแอดมินจอยนะครับไม่ใช่ลูกผมนะครับผม ตอนนี้ผมได้มา1,000แล้ว 10M เข้ากับ1,000นะครับ แต่ว่าด้วยความโลภของผมนะครับผมจะเล่นต่อ <laughs> เรามันสายโลภอยู่แล้วนะครับมันไม่เคยพอเลยครับผม เล่นไปเรื่อย ผมตั้งเป้าไว้ประมาณ2,000นะครับ
2,300
ใช่ ผมจะเอาวันละ 2,000 นะครับ ต้องใช้ความโลภให้เกิดผลนะครับ ถ้าใครเล่นเอาความสนุกก็อย่าเล่นเยอะนะครับผมค่อยๆเล่นไปครับ ถ้าเล่นเยอะเล่นหนักมันจะเครียดแทนนะครับผมเวลาเสีย เฮ้ยถึงหรือยังโอ้ ผมขาดอีกนิดหน่อยนะผมจะได้ 2,000 ตามที่ตั้งไว้แล้ว อย่ายิงโล่
สยามโชคดีมาถึงแล้ว ของราชินี
เฮ้ย ยิงมาตรงกลางเลยดิความโลภอ่ะ <laughs> ถ้าโล่แตกมันจะคูณ2ใช่ไหม โอเค
เราเคยได้นางเงือกเพื่อฟอจรวด แล้ว ตายแล้วได้คูณ3อ่ะได้ไปเสร็จเกือบ20 ล้าน
โอ้ ถ้าเวลานางเงือกแตกแอดมินจอยบอกมันจะคูณให้ด้วยนะครับผม
อืม
แต่ว่าโล่มันยังไม่หมดเลย
ใส่เพิดปะล่ะ
ได้ล้านหนึ่งได้เยอะกว่ายิงไอ้มุมซ้ายอีก
อ้าวเพิดไม่ได้ใส่ เอาเพิดมาใส่เร็ว
เฮ้ยได้แล้ว 2,000 แล้วเนี่ย
ความหวาดกลัวในใจเจ้าซะเถอะ
ตอนนี้ผมก็ได้ตามเป้าที่ผมตั้งไว้เลยนะครับ 2,000
ไปคือ
อันนี้กำไรนะครับผมไอ้กระสุนฟรีเนี่ย
อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ
ผมก็จะเน้นไอ้ปลาที่มันแตกง่ายๆครับตัวเล็กๆโอเค ได้มาเป็นภาษีค่าส่งชิปพอดี โอเคครับเราก็ ออกไปส่งชิปนะครับผม วันนี้เราก็จะเอาแค่นี้แหละ 2,000 วันละ 2,000 นะครับ เราเข้าตรงนี้ครับส่งชิป เราก็เลือกคนที่เราจะขายนะครับผม นี่ผมจะส่งให้33ครับ ตัวผมเองนะครับ นี่ครับเราซื้อมา 2,000 นะครับเราก็ขายไปเลย เช็คข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ โอเคแล้วก็กดส่ง นี่ครับ อันนี้เราได้มา 2,000 นะครับผม โอเคครับขอบคุณรับชมครับ